ปรับแต่งเว็บไซต์ SEO ท่านสามารถกรอกข้อมูล SEO ประกอบไปด้วย หัวข้อเว็บไซต์ เป็นส่วนสำคัญในการค้นหาใน Google ไม่ควรยาวเกิน หนึ่งร้อย ตัวอักษร คำสำคัญในการค้นหา ควรสอดคล้องกับเนื้อหาในเว็บไซต์ ควรกรอกเป็นคำและคั่นด้วยลูกน้ำ ไม่ควรเกิน สิบ คำ รายละเอียดเว็บไซต์ แสดงผลลัพธ์ต่อจากหัวข้อเว็บไซต์ เมื่อมีผู้คนค้นหาผ่าน Google ควรใส่ข้อความที่จูงใจให้ผู้คนค้นหาคลิกเข้ามายังร้านค้าของท่าน สถิติแหล่งที่มาของการเข้าชม ในกรณีที่ท่านใช้ Google Analytics Facebook Pixel Google Tag Manager ท่านสามารถกรอก Tracking ไอ ดี ในช่องตามตัวอย่าง หลังจากที่ท่านใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดบันทึกข้อมูล